สวัสดีครับ FC เจอกันอีกแล้วกับช่างชัยปืนผาหน้าไม้นะครับ วันนี้ช่างชัยมาจัดโปรนะครับ ชุดยิงหนูครับผม ระบบชุดกลไกครับ นี่ครับ มีชุดกลไกแล้วก็มี หัวเหมนะครับเขาเรียกหัวเหมครับ หัวเหมชุดละ 30 บาทนะครับ เนี่ยช่างชัยจะมาจัดโปรแบบนี้ครับ ชุดกลไกสแตนเลส1ชุดแล้วก็ลูกดอก1ลูกครับ ชุดไก350นะครับบวกลูกดอก ปกติก็120ช่างชัยเอา แค่100เดียวนะครับก็คือสั่งไปพร้อมกันก็คือ รวมกันจะเป็น450 บาทนะครับ ไม่ถึง500นะครับช่างชัยจัดโปรให้นะครับ ลูกดอก FC ท่านไหนอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งมาเลยนะครับเนี่ยครับ อัปเกรดเป็นลูกดอกไฟเบอร์กลาสนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูด้านในนะครับเบาครับผมและก็แข็งแรงครับ ยิงไกลได้สบายครับ สแตนเลสมี safe ครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรหาช่างชัยนะครับโทรมาสั่งอย่างเดียวนะครับช่างชัยรับผ่านโทรศัพท์อย่างเดียว มันจะมีชุดไกเหล็กนะครับถ้าไกเหล็กก็250 บาทนะครับ ถ้าเอาลูกดอกด้วยก็บวกมาอีก100นะครับก็จะเป็น350 350ไกเหล็ก450ไกสแตนเลสนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับท่านไหนต้องการที่จะอัปเกรดครับ ไกเป็นไกลูกเหล็กบ้าง เป็นไกแหนบบ้างครับ เราอยากจะอัปเกรด ผายิงหนูตัวเองครับโทรหาช่างชัยได้เลยครับช่างชัยจัดให้ครับ มีจำนวนจำกัดนะครับไม่เยอะนะครับตามที่ช่างชัยเห็นนะครับกล่อง ส่วนนี้จะเป็น ลูกซองยิงหนูนะครับ FC สั่งลูกซองยิงหนูมานะครับมูลค่าอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ พี่เขาจะเอาไว้สั่นตอกด้วยและก็ยิงกองข้าวด้วยนะครับเป็นไม้ท่อนเดียวครับคล่องตัวครับ ใส่แคปได้สบายเลยครับตัวนี้ สำหรับคนที่ยิงแบบไม่มีบันท้ายไม่เป็นนะครับเนาะเนี่ยครับ ช่างชัยจัดให้ครับ 3,300 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น3ระบบนะครับท่านไหนอยากได้ก็ต้องสั่ง ประมาณ1เดือนนะครับ3ระบบตอนนี้ FC สั่งงานมาเยอะมากครับ สามารถยิงได้3โหมดครับลูกเหล็ก9มิลครับ ลูกธนูครับผมแล้วก็ลูกดอกเหล็กยิงปลาครับ เน้นคุยรายละเอียดนะครับท่านไหนอยากได้แบบไหนก็โทรมาอย่างเดียวช่างชัยจะรับผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวครับขอเป็นช่วงกลางวันนะครับ เอาเน้นโทรนะครับท่านไหนอยากได้งานช่างชัยจริงๆลูกไฟเบอร์ ครับอัปเกรดขึ้นมา ฝากไว้ช่างชัยสวัสดีครับ